อห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวชรราชธิดาค่ะ
ถวายความเคารพ
ที่วัดนันทวันตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา นายเดชฤทธิฉายในอำเภอห้วยแถลงได้นำข้าราชการประชาชนนักเรียนนักศึกษาประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวชรราชธิดาค่ะให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วประกอบกับวัดแห่งนี้นะคะก็เป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดที่มีเส้นทาง อารยธรรมค่ะในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะในสมัยโบราณก็ทำให้มีความเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายนะคะที่ปกปักรักษาวัดแห่งนี้อยู่และจะช่วยดลบันดาลให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการพระอาการประชวรโดยเร็ววันนะคะ โดยก็มีการเดินจงกรมค่ะเพื่ออธิษฐานจิตจำนวนสามรอบพร้อมกับนั่งสมาธิเพื่อเป็นการอธิษฐานจิตถวายพระพรให้ผลบุญนั้นได้ส่งเสริมให้การรักษาพระอาการประชวรให้หายเร็ววันค่ะสำหรับบทสวดที่ทางคณะสงฆ์วัดนันทวันทำการสวดเป็นบทสวดโบราณที่มีการจารึกในพระไตรปิฎกนะคะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จไปเยี่ยมพระมหากัสสปะที่อาพาธพระองค์ทรงแสดงสัมโพสัมโพชฌงค์นะคะแก่พระมหากัสสปะและพบว่าพระมหากัสสปะนั้นสามารถหายจากอาการอาพาธได้ค่ะ